สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK ค่ะ มิตซูซีเดียนะคะทุกคน รถยนต์ปี 02 นะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องยนต์ 1.6 นะคะ ใช้เชื้อเพลิงได้ทั้ง 2 ระบบเลยนะคะ ทั้งน้ำมันและแก๊ส LPG นะคะทุกคน ประหยัดประหยัดกันเลยทีเดียว ภาษีปี 65 นะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆค่ะ พวงมาลัยเพาเวอร์นะคะ กระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะคะ สามารถที่จะปรับไฟฟ้ากันได้เลยนะคะ กระจกขึ้นลงก็เป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อคใช้งานได้ปกติค่ะ ภายในสวยๆนะคะ เครื่องเสียงเพราะๆนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ช่วงล่างโอเคค่ะ แอร์เย็นพร้อมใช้งานเลยนะคะทุกคน 67,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถอยู่ที่สระบุรีนะคะอำเภอเมืองค่ะ ท่านใดสนใจก็ไปเข้าไปรับชมกันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อเจ้าของรถนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อไปได้ที่เบอร์โทรนี้เลยนะคะ มิตซูแลนเซอร์ซีเดียนะคะ ทุกคนเกียร์ธรรมดาค่ะ น้ำมันแก๊สนะคะ ภายในสวยๆกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะถังแก๊สนะคะ เป็นแก๊ส LPG นะคะ ทุกคนคอนโซลหน้าก็สวยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ช่องรวมรถมือสอง JK ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ